สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ซึ่งเป็นดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2565 ค่ะ การทำนายนะคะเป็นแบบ general reading นะคะ เช่นเดิมนะคะก็คือหน้าไพ่นะคะอาจจะตรงกับคุณนะคะ ตรงบางส่วนหรือว่าไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ แบงก์ก็ขอย้ำในส่วนนี้เพราะว่าพลังงานอาจจะไม่สามารถตรงกับคุณทั้งหมดได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะรับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณนะคะดูเป็น guideline จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ energy นะคะของชาวพิจิกกันก่อนนะคะ ว่า energy ของชาวพิจิกในช่วงนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดของคุณเป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานของ Ace of Cups ค่ะ Five of Wands ค่ะ Knight of Swords มีพลังงานของ Six of Pentacles นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ2ถ้วยค่ะ สำหรับ Energy ของคุณในตอนนี้นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่ คุณนะคะอาจจะมีการเหมือนกับ ห่างนะคะห่างออกมานะคะจากความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะกับคนที่คุณดิวอยู่ ซึ่งการห่างออกมาตรงนี้ค่ะมันอาจจะ มีสาเหตุจากความขัดแย้งนะคะที่เกิดขึ้นนะคะด้วยพลังงานของ5คทาแล้วก็ Knight of Swords เลย คือคุณกับเขาอาจจะมีจริงๆอาจจะที่ผ่านมาอาจจะเคยมีความขัดแย้งกันมาเรื่อยๆมาก่อนแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแค่ในตอนช่วงนี้ที่คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงกันนะคะ อาจจะมีการใช้คำพูดที่อาจจะไม่ดี ต่อกันเนาะมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คุณเหมือนกับเลยเหมือนมันทะเลาะกันนะคะ มันก็เลยอาจจะมีการห่างกันไปในตอนนี้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงช่วงนี้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้เนาะที่ค่อนข้างที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของต้องมาระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ สำหรับหน้าไพ่เนาะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการให้นะคะหรือว่าการรับที่ไม่เท่าเทียมกันได้นะคะอาจจะมีฝ่ายหนึ่งที่ทุ่มเทให้อีกฝ่ายมากกว่าก็ได้นะคะเพราะด้วยพลังงานของ6เหรียญนะคะแล้วก็ หลังจากที่ถ้าเป็นช่วงนี้คุณมีการห่างกันไปนะคะ จริงๆเนาะอันเกิดมาเนื่องมาจากการมีปากเสียงหรือความขัดแย้งกันนะคะ คือคุณก็ยังพร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ ให้กลับมาคืนดีกันมาพูดคุยกันอีกครั้ง เพราะว่าคุณนะคะยังมีความรักอะค่ะให้กับเขาอยู่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูพลังงานในฝั่งของเขากันบ้างนะคะ ว่า energy ของเขานะคะ คนนั้นนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ energy ความรู้สึกนึกคิดของเขาในตอนนี้เป็นอย่างไรค่ะ มีพลังงานของ3ดาบค่ะคนที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ มีชาว ลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีพลังงานของเดทคุณอาจจะเป็นช่วงที่ห่างกันแล้วสักพักหนึ่งจริงๆนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำอยู่ มีพลังงานของ คิงถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุไฟค่ะ ก็คือSix of Swords ค่ะ ธาตุไฟคือ ขอโทษค่ะ ธาตุลมค่ะ เป็นพลังงานของชาวธาตุลม สำหรับตัวเขานะคะ เขาค่อนข้าง ตอนนี้เนาะคุณอาจจะมีการห่างกันนะคะ จริงๆอาจจะเรื่องจากที่แบงค์บอกก็คืออาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ หรือเป็นช่วงของความห่างของความสัมพันธ์นะคะ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดเช่นเดียวกันนะคะ เจ็บปวดที่ตอนนี้แบบ ห่างจากคุณนะคะ แล้วก็เขา เหมือนกับ ปัญหาอุปสรรคเนาะ ถ้าจากหน้าไพ่ที่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ เป็นรักระยะไกลเนาะนะคะ ซึ่งอยู่ห่างกันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในบางท่านนะคะ บางกรณีบางคู่อาจจะมีในเรื่องของเหมือนสถานการณ์ความรักที่มันอาจจะยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามีในเรื่องของทางเลือกตัวเลือกนะคะ เข้ามาเหมือนมีบุคคลอื่นเนาะนะคะ จะเป็นบุคคลที่3อย่างเงี้ยค่ะ ที่เข้ามามีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้ ทั้งคุณและเขานะคะ หรือเป็นคุณหรือเป็นเขาเนี่ย มีปัญหาอุปสรรคขึ้นมาแล้วเกิดมันเลยต้องมีเหตุทำให้เกิดเรื่องของ มีปากเสียงกันนะคะแล้วเลยต้องห่างกันไป แต่ว่าสำหรับตัวเขาอะค่ะ เขายังมีความรักเนาะยังมีความรักให้กับคุณอยู่นะคะ หรือถ้าเกิดว่า มองภาพว่าถ้าช่วงนี้คุณกับเขาห่างกันบางท่านเนาะของเขานะคะ เขาก็อาจจะมีในเรื่องของเขาอาจจะมีการพูดคุยนะคะ ศึกษาคนอื่นอยู่ด้วย หรือมีคนอื่นมาให้เขาศึกษาเนาะแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มอบสถานะอะไรให้กับใครนะคะ แล้วก็ช่วงนี้พอห่างกันไปเขาก็เหมือนเป็นพลังงานของการที่เขาจะพยายาม move on ไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะเหมือนกับอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองเนาะนะคะ ก็พยายามอาจจะไปโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับไม่จมนะคะกับความทุกข์ความเศร้าค่ะ อันนี้ก็เป็นพลังงานนะคะในฝั่งของเขานะคะแล้วก็ในฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูสถานการณ์ภาพรวมกันนะคะ ในช่วงครึ่งหลังแล้วก็แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ ภาพรวมนะคะ ในตอนนี้ได้พลังงานหลักนะคะ เป็นพลังงานของ 5 ถ้วยนะคะ 5 ถ้วยนะคะ มันแสดงถึงว่าตอนนี้ค่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่มีคนที่เหงา นะคะ แล้วก็คิดถึงคนรักนะคะ ซึ่ง ความเหงาหรือความคิดถึงเนี้ยมันอาจจะเกิดจากเนี่ยมันมีไพ่สองคทาขึ้นมาด้วยก็คือ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักระยะไกลนะคะ หรือว่าความเหงาความคิดถึงคนรักตรงนี้มันอาจจะเกิดจาก คุณกับเขาเนาะอาจจะมีการห่างออกไปแล้วจริงๆนะคะ เพราะมีไพ่เดทขึ้นมาด้วยนะคะ ในหน้าไพ่ของคุณนะคะมันอาจจะเป็นความคิดถึงความอาลัยอาวรณ์อยู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าจริงๆตัวคุณตอนนี้ค่ะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เหงานะคิดถึงเขานะ แต่คุณก็เหมือนพยายามจะไม่เศร้าเนาะพยายามที่จะไปโฟกัสนะคะ คือพยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง คุณไปโฟกัสนะคะในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเนาะหรือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นนะคะ มากกว่าเดิมอาจจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณได้เช่นเดียวกันในช่วงตอนนี้นะคะสำหรับ เหตุการณ์ในอดีตนะคะที่ผ่านมามันดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันค่อนข้างที่จะ มีคนนิ่งนะคะ นิ่งกับความสัมพันธ์อาจจะนิ่งจนแบบว่าดูไม่ออกอะค่ะว่าเขาคิดยังไงกันแน่ หรือว่าดูไม่ออกว่าจริงๆแล้วเขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่นะคะ อาจจะมีความนิ่งจนคุณรู้สึกเหมือนกับคุณหวาดระแวงอะว่าเขานิ่งไปทำไมเขาถึงนิ่งนิ่งไปนี่คือเขาไปเหมือนกับเขาไปคุณอาจจะเป็นความคิดของคุณเนาะเขาไป เจอคนอื่นหรือเปล่าอะไรลักษณะเนี้ยนะคะ มันก็ทำให้คุณค่อนข้างหวาดระแวงเนาะนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อย่างที่แบงค์บอกก็คือเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักนะคะ ทุ่มเทมากๆทำเพื่อคนรักนะคะ อยากให้คนรักเนี่ยพึงพอใจ ซึ่งทุ่มเทไปเหมือนแบบทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะแล้วก็เหมือนกับไม่ได้รับ ความรักเนอะหรือความเอาใจใส่นะคะ กลับมาเท่าที่ควร มันก็เลยเป็นเหตุทำให้เหมือนกับ มีคนเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในบางท่านอาจจะมีการเนาะบางคู่เนาะอาจจะมีการสร้างกำแพงขึ้นมาแล้วด้วยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่5ดาบนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกันจริงๆ หรือมีเรื่องของความขัดแย้ง มันอาจจะเกิดจากความที่คุณอาจจะเหมือนเหงาเนาะ แล้วก็หวาดระแวงด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เอ๊ะ พยายามทุ่มเทความรักให้กับเขา แต่ว่าเขานิ่งๆ เขาไม่สนใจอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอะ มันก็เลยเป็นสาเหตุขึ้นมาที่ทำให้คุณอาจจะมีการพูดจากัน แล้วมันเกิดเหมือนมันมีปากเสียงกัน แล้วไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะต้องระมัดระวัง ซึ่งการมีปากเสียงเนี้ยมันอาจจะทำให้มีคนคนหนึ่งอะค่ะ ยอมแพ้ไปนะคะ ยอมแพ้หรือว่าเดินออกไปจากความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบถัดมาที่ขึ้นนะคะ มันขึ้นไพ่เดท มันขึ้นในตำแหน่งของคุณนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับตัดสินใจที่ขอแบบตอนนี้ขอห่างก่อน ขอห่างก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเหมือนอาจจะมีความขัดแย้งกันเนาะ เราคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ตอนนี้ฉันอยากจะขอห่างๆไปสักพักก่อนนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้ตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เหมือนอารมณ์อ่อนไหวนะคะในช่วงนี้นะคะ อ่อนไหวในเรื่องของอาจจะมีความคิดถึงเนี่ยแหละนะคะ มีความเหงานะคะ อารมณ์คุณอาจจะดิ่งๆได้นะคะ ในช่วงกลางคืน เพราะความที่คิดถึงเขานะคะ สำหรับความหวังของคุณนะคะ คุณก็ รอเขาอยู่นะคะ รอเขาถ้าเกิดว่าคุณมีความขัดแย้งกันนะคะ ที่ช่วงที่ห่างกันก็คือคุณรอเขานะคะ ให้กลับมาคืนดีกันเนาะนะคะ กลับมาปรับความเข้าใจ หรือการรอเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นในเคสที่ บางท่านเนาะ บางคู่ที่อาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปแล้วลักษณะนี้ ก็อาจจะเป็นการรอคอยคนที่ใช่ก็ได้ค่ะ คนที่ใช่ คนที่จะมา เหมือนกับพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคุณให้คุณกับเขานะคะ ได้มีความสุขนะคะ สำหรับไพ่บทสรุปนะคะ ได้ไพ่ของ7เหรียญนะคะ มันเป็นสถานการณ์ของ เหมือนการรอดูสถานการณ์นะคะ เหมือนมันเป็นยังนิ่งๆอยู่ รอดูเหมือนพิจารณาไต่ตรองนะคะ ว่า ความรักความสัมพันธ์เนี้ยของคุณกับเขานะคะ มันเป็นอย่างไร มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ ก็คือพยายามพิจารณาว่ามันจะยังไงต่อดีนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไป ดูข้อความในใจของเขากันค่ะ ว่าเหมือนช่วงนี้คุณกับเขาเนอะอาจจะมีการทะเลาะนะคะ อาจจะมีการห่างไปเบรกไป หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะมีการจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ ขอทราบค่ะความในใจของเขาค่ะ ถ้าเขาฝากมาบอกคุณได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ ฉันต้องการให้คุณกลับมานะคะ ไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตามค่ะ ฉันรอคอยที่จะได้พบคุณนะคะ ทุกวันเลยนะ มันยังเป็น energy ของความคิดถึงนะคะ ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆนะคะ ก็ฉันขอโทษนะที่วันนั้นนะคะ ฉันพูดไม่ดีกับคุณนะคะ บางท่านอาจจะเกิดเหตุการณ์มีปากเสียงกันไปแล้วนะคะ แล้วก็ฉันเกลียดตัวเองนะคะ เพราะฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความในใจจากเขานะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูสถานการณ์ความรักของคุณกันนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ความรักของคุณในอนาคตนะคะ ในช่วง 3 เดือนนะคะ จากนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ Nine of Wands ค่ะ มันยังเหมือนกับคุณอาจจะมีการสร้างกำแพงนะคะAce of Swords เดี๋ยวแบงค์เปิดให้ครบก่อนนะคะ 3 ใบก่อน แล้วก็ King of Swords มันเป็น energy ของคนที่มีการสร้างกำแพงนะคะ ซึ่งแบงค์มองว่าคุณอาจจะมีการสร้างกำแพงอันนี้อาจจะสร้างกำแพงใส่เขานะคะ เขาคนนี้คนที่คุณอยู่ด้วย หรืออาจจะเป็นการสร้างกำแพงกับ คนอื่นนะคะ คนใหม่ๆที่มาเข้ามาสานความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ เพราะว่าคุณเหมือนกับว่าคุณยัง เหมือนกับคุณจะสร้าง boundary ให้กับตัวเองว่าถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วจะทำให้คุณแบบทุกข์เนอะหรือคุณเสียใจนะคะ คุณก็เหมือนกับจะยังไม่เปิดรับให้เขาเข้ามานะคะ รวมถึงคนเก่าของคุณด้วยนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ว่าถ้าเกิดว่าถ้ากลับมาคราวนี้เนอะหรือกลับมาง้อมาคืนดีกันแล้ว มันไม่ได้แบบเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ก็คุณยังจะขอเหมือนกับว่าขออยู่นิ่งๆเนาะนะคะ พอไพ่ถัดมาเนี่ยมันเป็นลักษณะของความนิ่งค่ะ คุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ นิ่งเพื่อคิดค่ะ นิ่งเพื่อตัดสินใจนะคะ เหมือนพยายามอย่างที่ไพ่ใบนี้ค่ะ พยายามคิดตึกตองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะทำอย่างไรต่อดีนะคะ เหมือนตอนนี้จะเป็นลักษณะของการเหมือนรักนะคะ โดยการใช้เหตุผลนะคะ เข้าไปด้วย พยายามคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันผ่านมานะคะ ว่าเป็นอย่างไรเพื่อจะตัดสินใจค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปให้ไพ่นะคะ Oracle นะคะ แนะนำนะคะ หรือบอกอะไรคุณนะคะ ขอ คำแนะนำนะคะ หรือว่าสิ่งที่ไพ่นะคะ Oracle อยากจะบอกคุณค่ะ Breaking the chain ค่ะ ก็คือการ เหมือนเป็นการทำลายโซ่นะคะทำลายโซ่ตรงนี้ก็คือเหมือนพันธนาการนะคะมันเหมือนกับว่าความรักของคุณนะคะในตอนนี้เนาะมันอาจจะเป็นความรักที่อาจจะยังไม่สมหวังนะคะในตอนนี้นะคะ unrequited love แต่ว่าไพ่อยากจะมาสื่อสารบอกคุณว่าโอเคมันอาจจะมีความทุกข์ความเศร้ามันมีความไม่สมหวังเกิดขึ้นอยากให้คุณนะคะเหมือนทำลายโซ่พันธนาการนี้พันธนาการนี้อาจจะเป็นในเรื่องของความทุกข์ความเศร้านี่แหละให้คุณนะคะทำลายมันซะนะคะให้คุณทิ้งเนาะความทุกข์ความเศร้าต่างๆนะคะเพื่อให้คุณหลุดพ้นนะคะคุณจะได้สามารถมีความสุขได้นะคะต่อไปนะคะสามารถสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเองค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ Divine นะคะให้คำแนะนำกับคุณค่ะจักรวาลอยากจะบอกอะไรคุณคะ Take care of yourself ค่ะจักรวาลอยากจะมาบอกคุณว่าตอนนี้นะคะให้คุณเหมือนพยายามดูแลตัวเองนะคะ healing ตัวเองเยียวยาจิตใจตัวเองในช่วงที่ คุณเนี่ยห่างจากเขาเนาะความเหงาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะคุณอาจจะให้ เพื่อนคุณนะคะหรือว่าครอบครัวนะคะเป็นคน support คุณนะคะในช่วงนี้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาให้ Angel นะคะให้คำแนะนำกับคุณค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะให้กับชาวพิจิกค่ะ Passion ค่ะความหลงไหล ก็ไพ่นะคะอยากจะ มาสื่อสารนะคะบอกคุณว่าตอนนี้นะคะอาจจะให้คุณพยายามเนาะไปโฟกัสนะคะหรือว่าไปให้คุณไปหลงไหลกับสิ่งที่คุณรักนะคุณชอบนะคะเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขอะค่ะทำแล้วมีความสุขอาจจะเป็นมี passion ในเรื่องของงานก็ได้เพราะว่าตอนนี้คุณค่อนข้างเหมือนกับจะมีการประสบความสำเร็จเนาะในเรื่องของการงานนะคะให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของงานสิ่งที่คุณชอบนะคะหรือว่าอาจจะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณไปเหมือนกับมี passion ในตรงนั้นมันจะทำให้คุณเหมือนกับคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นพอคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นคุณก็จะสามารถดึงดูดสิ่งที่ดีนะคะคนที่ดีนะคะเข้ามาหาคุณได้ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะไพ่อยากจะสื่อสารเพิ่มเติมว่า ให้คุณนะคะเหมือนกับ เรียกหาคู่เนาะ calling in your soulmate นะคะก็คือให้คุณนะคะเหมือนกับสวดมนต์นะคะภาวนานะคะให้คุณนะคะได้เจอคู่แท้เนาะคู่แท้ที่สามารถที่จะเหมือนกับเป็นคนที่ดีเป็นคู่ที่ดีนะคะที่จะสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับคุณไปในทางที่ดีหรือถ้าคนคนนี้นะคะที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคู่ของคุณนะคะก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะมันสามารถพัฒนาไปในทางที่ดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปให้ไพ่นะคะให้ข้อคิดนะคะหรือบอกคุณกันนะคะว่าในตอนนี้นะคะชาวพิจิกนะคะควรทำอย่างไรดีค่ะ ขอข้อคิดให้กับชาวพิจิกค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะไพ่อาจจะมาให้กำลังใจคุณนะคะว่าความทุกข์ความเศร้าต่างๆนะคะ เดี๋ยวมันจะหมดไปนะคะแล้วก็ทั้งหมดที่เรามีนะคะคือปัจจุบันขณะเท่านั้นนะคะ ก็คือไพ่อาจจะอยากมาสื่อสารว่าให้คุณอยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้ ลืมนะคะ หรือว่าทิ้งอดีตต่างๆไปซะนะคะ พยายามหาความสุขนะคะต่างๆนะคะ ด้วยตัวคุณเองนะคะ มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักนะคะของ ชาวพิจิกนะคะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับแบงค์ด้วยนะคะ ก็จะนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ มีความสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรักการงานการเงิน ช่วงนี้ใครเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ